คำสั่งเหี้ยม ทหารเขมรล็อกเมืองปอยเปตห้ามอพยพ ใช้ประชาชนบังหน้าป้องกันบ่อนชายแดนค่ะ หลังจากที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 สรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาพื้นที่จังหวัดสระแก้วประจำวันที่ 22 ธันวาคม ปี 2568 เวลา 6 โมงเย็นค่ะ โดยกองกำลังบูรพาปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยในสถานการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชา เป็นวันที่ 15 โดยมีการรบปะทะเพื่อยึดครองพื้นที่ใน 3 พื้นที่ โดยหนึ่งนะคะก็คือบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาฝ่ายกัมพูชาดำเนินการเสริมความแข็งแรงของที่มั่น แล้วก็ใช้อาวุธปืนใหญ่ เครื่องยิงลูกระเบิด ปืนเล็ก แล้วก็ใช้ BM-21 ระดมยิงตอบโต้มายังฝ่ายเรากว่า 60 นัด 3 ค่ะ พื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูง ฝ่ายกัมพูชาเสริมความแข็งแรงของที่มั่น แล้วก็มีการใช้อาวุธปืนใหญ่ เครื่องยิงลูกระเบิด แล้วก็ปืนเล็ก ตอบโต้เข้ามายังพื้นที่ฝ่ายเรา โดยในวันนี้ค่ะกองทัพอากาศโดย F-16 ได้ปฏิบัติการโจมตีที่หมายทางทหารจำนวน 2 ที่หมาย ในพื้นที่ฝั่งตรงข้ามบ้านคลองแผง แล้วก็ตรงข้ามบ้านหนองจาน นอกจากนี้ค่ะกองกำลังบูรพายังได้ปฏิบัติการต่อที่หมายทางทหารของฝ่ายกัมพูชา ในพื้นที่บริเวณฝั่งปอยเปต ตรงข้ามตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศ โดยพิสูจน์ทราบว่าเป็นอาคารของเครือข่ายสแกมเมอร์ ซึ่งฝ่ายกัมพูชาใช้เป็นที่ตั้งพลซุ่มยิงและติดตั้งระบบแอนตี้โดรน โดยล่าสุดวันนี้เพจกรุงเทพวันนี้ BKK Today ได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความบอกว่า บ่ายเมื่อวานนี้ 22 เดือน 12 ปี 68 ทหารเขมรได้ปิดถนน ป้องกันไม่ให้ชาวเขมรอพยพหนีออกจากเมืองปอยเปต นี่คือความชั่วร้ายของระบอบฮุนเซน เพื่อป้องกันทหารไทยไม่ให้ทำลายคาสิโนสแกมเมอร์ได้สะดวก แล้วก็ต้องการภาพศพชาวเขมรไปฟ้องชาวโลกค่ะ
មើលគេបាញ់ចូលប៉ោយប៉ែតហើយប្រជាជននាំគ្នាជលះខ្លួនចេញគេបិទអត់ឲ្យប្រជាជនចេញនេះនៅប៉ោយប៉ែតឡានស្ទះកកកុញអត់ឲ្យចេញពីប៉ោយប៉ែតហ្មងបិទផ្លូវអត់យល់ហ្មងកាត់អីគេនេះហើយនៅគោនេះគេដាក់កាពីបីគ្រាប់ងាប់អស់ហើយនេះណែនប៉េះពេញប៉ោយប៉ែត។
นอกจากนี้นะพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้เปิดเผยว่าวันนี้ 22 ธันวาคมเวลา 4 โมงเย็นจากการกระทำของฝ่ายกัมพูชาที่ใช้อาวุธจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ยิงเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองเสม็ดอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นพื้นที่ชุมชนและก็บ้านเรือนของประชาชนไทย โดยมิใช่พื้นที่ทางทหารนั้น การกระทำดังกล่าวเป็นการใช้กำลังที่ไม่เลือกเป้าหมาย และก็เป็นการกระทำที่ขาดความรับผิดชอบด้านมนุษยธรรมอย่างร้ายแรง เหตุดังกล่าวนี้ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีโดยตรงรวมจำนวน 8 ราย แบ่งเป็นประชาชนผู้บริสุทธิ์ 7 ราย และเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งอยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยในพื้นที่ชุมชนอีก 1 ราย โดยผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายมีอาการรุนแรงจากสะเก็ดระเบิดและก็แรงระเบิด ในจำนวนนี้ค่ะ มีประชาชนเพศชายอายุ 71 ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสจากสะเก็ดและแรงระเบิด มีบาดแผลฉีกขาดบริเวณแผ่นหลัง ได้ส่งต่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสระแก้ว นอกจากนี้ค่ะยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอาการรุนแรงอีก 3 ราย โดยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลโคกสูง อันเป็นผลจากความรุนแรงในการใช้อาวุธจรวดโจมตีเข้าสู่พื้นที่ชุมชน ในขณะเดียวกันนะคะการโจมตีดังกล่าวยังส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือน ทำให้ที่อยู่อาศัยของประชาชนได้รับความเสียหาย ไม่สามารถใช้ดำรงชีวิตได้ตามปกติ และสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนในพื้นที่อย่างรุนแรง โฆษกกองทัพบกย้ำว่าการใช้อาวุธจรวด BM-21 ซึ่งมีอานุภาพทำลายล้างสูง โจมตีเข้าสู่พื้นที่พลเรือนโดยตรงเช่นนี้ เป็นการกระทำที่ไม่อาจยอมรับได้ในทุกกรณี และสะท้อนถึงการใช้กำลังโดยไม่คำนึงถึงชีวิต ความปลอดภัยและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของประชาชน ก่อให้เกิดความสูญเสีย และก็ความเดือดร้อนอย่างรุนแรงแก่ประชาชนในพื้นที่ กองทัพบกขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชา ยุติการใช้กำลังต่อพื้นที่พลเรือน และก็ตระหนักถึงผลกระทบอันร้ายแรงที่เกิดขึ้นกับประชาชนผู้บริสุทธิ์ พร้อมทั้งขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการที่เหมาะสมเพื่อปกป้องความปลอดภัยของประชาชนและอธิปไตยของชาติค่ะ